การแข่งขัน Reality Farmers Love Safety ในวันนี้ เราจะนำท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนข้าวและชาวนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ของกรมการข้าว ซึ่งเป็นสถานที่เปิดการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety นั่นเอง วันนี้นอกจากจะได้พบกับบรรยากาศพิธีเปิดการแข่งขันแล้ว ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม ก็จะได้รู้แล้วละครับว่า ภารกิจที่หนึ่งที่พวกเขาจะต้องเจอนับจากนี้คืออะไร
ภารกิจที่ 1 มีดังต่อไปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมนกแลบางระจัน กับการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety การแข่งขันถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ โดยให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงเรื่องของการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้องปลอดภัย เพื่อผลักดันให้ทำนาได้อย่างยั่งยืนครับ โดยมีทั้งสองทีมเข้าร่วมแข่งขันจากจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้ากรมการข้าว ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับ เพื่อจะนำท่านผู้ชมนั้น มาพบพิธีเปิดการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety และอบรมความรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนั้นเราไปพูดคุยกับผู้ร่วมสนับสนุน และแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้ว่า มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ตามผมไปเลยครับ
ช่วงนี้เรามาดูบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการด้านในห้องประชุมกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าทีมงานของเราก็เตรียมสำหรับงานนี้มาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว และตอนนี้บรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มีส่วนสำคัญกับการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety ในครั้งนี้ ก็ทยอยกันมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ กับการได้ร่วมงานการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety ของเราในครั้งนี้ครับ
ครับยังก่อนอื่นก็คือในนามของบริษัท BASF ไทยนะครับ
ครับ
เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในการร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เพราะจริงๆ แล้วภารกิจหลักหนึ่งของทางบริษัท BASF ไทยเนี่ยก็คือการสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับภาคเกษตรของไทย
ครับผม การแข่งขัน Reality Farmer Love Safety ของเราเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
ถ้ามองจากโครงการที่เป็น Reality เนี่ยต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะเข้าถึงเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
เพราะจากเดิมถ้าเราจะใช้การสื่อสารโดยปกติแล้วเนี่ยอาจจะเกษตรกรอาจจะรับรู้ได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่พ่วงไปด้วยความสนุกสนาน
ครับ
อันนี้คือความเขาเรียกว่าเป็นการสื่อสารแบบเชิงทำให้เกษตรกรได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานไปในตัว จะทำให้การรับรู้เนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ
อยากเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
วันนี้เรามี 2 ทีมจากอยุธยากับสุพรรณบุรี
ครับ ครับผม
2 ทีมนี้เป็นเหมือนตัวแทนของเกษตรกรไทย แต่ประโยชน์ที่ได้รับไม่ใช่อยู่ที่2ทีมนี้ครับประโยชน์ที่รับคือเกษตรกรทั้งประเทศครับ
ท่านมีความรู้สึกอย่างไรนะครับกับการได้มาร่วมในงานแข่งขัน Farmer Love Safety ของเรานะครับ
ครับก็จริงๆแล้วไอ้โครงการนี้มันอยู่ในรายการเกษตรกรยิ้มนะฮะ
ครับผม
ซึ่งทาง fram channel เองก็สนับสนุนรายการนี้มา 2 ปีเต็มละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่ง activity ที่เข้ามาอยู่ในรายการก็ดีใจครับที่ได้มาสนับสนุนโครงการนี้นะครับ
ครับวันนี้อยากจะมาถามความรู้สึกของท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety ในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ความจริงงานนี้ผมติดตามงานมากับดร.ประกรณ์มาตลอดนะครับก็
ครับผม
ทราบถึงวัตถุประสงค์นะครับแนวทาง คือเป็นลักษณะของการที่ดีเพราะว่าเป็นการ เข้าถึงตัวเกษตรกรและก็ตัวผู้นำเกษตรกรที่จะ รับการถ่ายทอดความรู้ทางด้าน
ครับ
วิชาการนะครับของทางด้านข้าวนะครับ
จะทำอย่างไรครับให้เกษตรกรและชาวนาเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการทำนาอย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ
อันนี้ต้องให้ความรู้นะครับ ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งปกติขณะนี้ทางกรมการข้าวก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ปัจจัยหลักๆน่าจะอยู่ 2-3 อย่างที่จะทำให้ชาวนาประสบความสำเร็จในการทำนาก็เริ่มต้นตั้งแต่เรื่อง การจัดการที่ดีนะครับตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์เรื่องของการใช้สารเคมีเรื่องของการใช้ปุ๋ยเรื่องของการดำเนินการนะครับ
ครับ
เรื่องของการให้น้ำทุกอย่างให้ถูกต้องตามเวลาตรงเวลาอะไรลักษณะนั้นนะครับ
และนี่แหละครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมของเราก็เดินทางมาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ ถือว่าเป็นพระเอกในงานของเราวันนี้กันเลยทีเดียว
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปพูดคุยกับผู้ร่วมสนับสนุนและแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับเราจะไปทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญทั้ง5ท่านที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ร่วมแข่งขันทั้ง2ทีมว่ามีใครกันบ้างครับ
ดร.อภิชัยดาวราย คุณวิชาทิติประเสริฐ คุณธิดารัตน์มีศรี ดร.พฤทธิชาติปุณวัฒโธ คุณนันนภัสสารโภค
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมบรรยากาศภายในงานการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety และได้พูดคุยกับผู้ร่วมสนับสนุนและผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานนี้แล้วนะครับและในช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาตามดูพิธีการเปิดและอบรมการถ่ายทอดความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทั้ง5ท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ